สวัสดีครับเพื่อนๆคนรักกันดั้มและผู้คลั่งไคล้ GUNPLA ทุกคน นอกจากเหล่ากันดั้มหรือว่าหุ่น mobile suit รุ่นใหญ่ๆ ที่โผล่มาเพื่อซัดกัน เพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะ ไม่ใช่แค่เซตาไม่ใช่แค่ rx78-2 ที่พยายามอย่างสุดกำลังเพื่ออุดมการณ์ของตนเอง เหล่าทหารมากมายที่ร่วมรบ ก็ถือว่าเป็นชิ้นส่วนสำคัญมากๆในการต่อสู้ และในวิดีโอนี้ผมบิวเลยจะพาเพื่อนๆมาคุยกันเกี่ยวกับหุ่นเบสจำพวก RGM RMS หรือว่าจิมที่หลายๆคนเรียกกันแบบสั้นๆ ซึ่งก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาคลิป ผมขอปูพื้นฐานเพื่อความเข้าใจถึงเหล่าหุ่นเบ๊ที่เราจะมาพูดถึงกันก่อนนะ ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงหุ่นจากสหพันธ์หุ่นจิมตั้งแต่ปี UC 0079 รุ่นแรกเลยจนมาถึง UC 0153 หรือว่าตั้งแต่กันดั้มภาคแรก Mobile Suit Gundam จนถึง Mobile Suit Gundam Victory เลย และจะเป็นการพูดถึงแค่หุ่นตัวหลัก และยกตัวอย่างตัวแยกย่อยขึ้นมานิดหน่อย เพราะถ้าให้พูดให้หมดครบทุกรุ่นเนี่ย ผมว่ามันไม่จบง่ายแน่นอน และบางรุ่นก็ข้อมูลน้อยมากๆ คือเนื้อหาความสามารถของหุ่นเบ๊พวกนี้เนี่ยตามเว็บต่างๆ และข้อมูลที่ผมหามาได้ มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ แต่ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องหุ่นจิมขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าผมพูดตรงไหนไม่ครบ สามารถเสริมได้เลยนะครับ ถ้าเข้าใจตรงกันแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นมายังไง รหัส RGM หรือว่าจิมที่เราเรียกกัน คือ mobile suit จากฝั่งสหพันธ์โลกที่ผลิตออกมาเพื่อใช้งานในสงคราม เป็นกองกำลังหลักที่สำคัญในการต่อสู้มากๆ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็จะประมาณนี้ครับ ส่วน GM หรือจิมชื่อเต็มๆ มันไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างชัดเจน เอาจริงๆ มันอาจจะไม่มีชื่อเลยก็ได้ครับ GM เนี่ยเป็นแค่ชื่อเรียกตามรหัสรุ่นเฉยๆ ไม่มีชื่อเป็นของตัวเอง เอาล่ะ ถ้าพร้อมที่จะไปส่องรายชื่อหุ่นเบสสุดมีเสน่ห์ เห็นเป็นแค่ตัวรองแบบนี้ แต่ก็มีส่วนสำคัญในสนามรบมากๆ บอกเลยว่าถ้ารู้จักกับพวกมันจริงๆ อาจจะตกหลุมรักเลยก็ได้ และแน่นอนหลังจากส่องข้อมูลเสร็จ เราจะมาพูดถึงของเล่นGUNPLAต่อครับ ผมมั่นใจว่าคลิปนี้เนี่ยจิมมันมาไม่ครบทุกตัวแน่นอน ผมขอพูดแค่ตัวเด่นๆ และตัวที่โผล่มาในอนิเมะนะครับ เริ่มกันที่ตัวแรก RGM 79 GM จิมตัว original ที่ปรากฏตัวมาใน Mobile Suit Gundam ในช่วงสงคราม 1 ปี ในปี UC 0079 เป็น mobile suit ที่ถูกผลิตออกมาเป็นจำนวนมาก เป็นหุ่นที่ถูกสร้างมาโดยมีจุดเด่นการขยับอย่างคล่องตัวครับ สามารถเสริมหรือว่าอัปเกรดได้ง่าย สามารถใช้ได้ทั้งบนโลกและอวกาศ ดีไซน์ของหุ่น RGM 79 GM จิมตัวนี้จะมีความคล้ายกับกันดั้ม rx78-2 ในส่วนของลำตัวส่วนบนและส่วนขา ที่แตกต่างอย่างชัดเจนก็จะเป็นกระโปรงของหุ่นและหัวของหุ่น มาในโทนสีเขียวๆเทาๆ คล้ายยาสีฟันมิ้นท์ดูเรียบๆไม่มีอะไร แต่ก็คลาสสิกมากเลย อาวุธของจิมรุ่นนี้จะมี beam spray gun beam saber แล้วก็โล่ที่ใช้สำหรับการป้องกันครับ ในส่วนต่อมาจะขอพูดถึงหุ่นจิมรหัส RGM 79GM ที่ถูกปรับเปลี่ยนให้มีความโดดเด่น ให้สามารถต่อสู้ในสนามรบได้อย่างหลากหลาย โดยจะเป็นการยกตัวอย่างตัวที่เรารู้จักกันนะครับ ก็จะมี RGM 79 SP จิม Sniper 2 จิมสุดเท่ที่มาพร้อมกับ sniper ที่ปรากฏตัวมาใน Mobile Suit Gundam 0080 War in the Pocket อีกสักตัวก็ RGM 79G จิม Ground Type ที่ปรากฏตัวมาใน Mobile Suit Gundam The 08 MS Team ถือว่า 08 ทีมนั่นเอง เป็นจิมประเภทภาคพื้นดิน รอบนี้เนี่ยมันบินไม่ได้นะครับ แต่ว่าจะติดตั้งอาวุธประเภทปืนหนักได้เยอะขึ้นมาก เน้นรบกับพื้นโลกแบบเต็มรูปแบบ ด้านกันพาของจิมทั้งตัวหลักตัว sniper และ Ground Type ขอไล่มาเลยนะครับ SG ของจิม Original เนี่ยจะมี SG รุ่นเก่าที่ราคาเนี่ยถูกมากๆ ใครสายหุ่นเบสนี่แหละคือตัวเริ่มต้นที่ดีเลย หรือว่าจะซื้อเป็นกองทัพมาอยู่ด้วยกันก็สวย และ MG ที่ตัวใหญ่ขึ้นมาตามสเกล1:100 ครับ ร่องไม่ได้เยอะมาก แต่ผมว่ามันก็สวยแล้ว คลาสสิกดีด้วย อีกอย่างด้านอาวุธของจิม Master Grade เนี่ยมันจะมีบาซูก้าเพิ่มมาให้ด้วยนะครับ ส่วนจิม Sniper 2 ก็จะมี high grade เหมือนกัน จัดท่าได้หลากหลายมากขึ้น เพราะว่ามี sniper ติดมาด้วย และสำหรับเกรดนี้จะได้หุ่นลูกกระจอกมาอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ Draken E ครับ ไปสุดกว่านั้นด้วย MG ที่เทคโนโลยีการผลิตสูงขึ้น detail จัดขึ้น สีโดดเด่นขึ้น มีโครงในก็จัดท่าได้สนุกมากขึ้น แต่สำหรับเกรดนี้จะไม่ได้หุ่นตัวน้อยๆติดมาแล้วนะครับ และสุดท้ายกับจิม Ground Type SG เนี่ยจะมาในโทนสีครีม มาพร้อมกับปืนใหญ่ปืนเล็กจัดท่าได้หลากหลาย MG เนี่ยจะเป็นโมเก่านิดหนึ่ง เอาไปทำรอยเลอะรอยคราบผมว่าสวยเลย อาวุธที่มีมาให้ก็มีมากขึ้นตามสไตล์ Master Grade โดยเฉพาะพวก missile เนี่ยมาเป็นลูกเลยนะ ตัวต่อมา RMS 179 จิม 2 ตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่รหัส RGM นะครับ โดยมันปรากฏตัวครั้งแรกเลยใน Mobile Suit Gundam Zeta ปรับปรุงเทคโนโลยีจากตัว RGM 79 ตัวเก่า ทั้ง thruster ของหุ่น แล้วก็อาวุธปืนที่เปลี่ยนเป็น beam rifle แต่ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย มันเป็นการอัปเกรดความสามารถขึ้นมาที่นิดเดียวจริงๆ สีสันของหุ่นเนี่ยจะดูสว่างขึ้น โดยเฉพาะสีตามแขนขาที่มีความขาวอย่างชัดเจน ดูแล้วสง่าขึ้นมาก จิม 2 จะถูกพัฒนาไปเป็น RMS 179 จิม 2 Semi Striker ในอนิเมะ Mobile Suit Gundam Unicorn ที่จะถูกเพิ่ม Twin Beam Saber ลักษณะคล้ายไม้งามเข้ามา โคตรเท่ ด้านกันพาผมขอเริ่มจากตัวปกติก่อนนะครับ จิม 2 จะมีเกรด SG ออกมา ไม่ใช่โมที่เก่าเท่าจิมตัวแรกแล้ว จัดท่าได้มากขึ้น จะว่าย้อมก็ย้อมแหละ แต่ว่าสีสันเนี่ยมันสว่างมากกว่าจริงๆ ในส่วนของ Master Grade 1:100 เป็น P Bandai ครับ กลายเป็นตัวพิเศษเฉยเลย ขนาดเป็น base หลักของเซต้านะเนี่ย ส่วนจิม 2 Semi Striker ก็ตามภาพครับ เป็นตัว limited P Bandai ทั้ง High Grade และ Master Grade ตัวที่ 3 ก็ต้องเป็นจิม 3 กับ RGM 86R จิม 3 จิม 3 ปรากฏตัวมาใน Mobile Suit Gundam Double Zeta กองกำลังจากสหพันธ์โลกที่เข้าต่อสู้ในช่วงสงครามนีโอซีออน สเปคเครื่องรอบนี้ถูกอัปเกรดขึ้นแบบไม่กัก เพราะว่านี่คืออภิมหาสงครามครั้งใหญ่ของมวลมนุษย์ ตามข้อมูลเนี่ยมีการระบุไว้ว่าจิม 3 มีสเปคเทียบเท่ากับกันดั้ม Mark II เลยทีเดียว ดีไซน์ของมันจะมีความใหญ่ความตัวหนาขึ้นเยอะอย่างเห็นได้ชัด ติดตั้งอาวุธประเภท missile ไว้ตามตัวมากขึ้นทำให้มันสามารถต่อสู้ระยะกลางและระยะไกลได้อย่างคล่องตัว และอาวุธก็มาพร้อมกับ beam saber 2 อันติดไว้ด้านหลัง ส่วนสีสันก็จะดูดุดันมากขึ้น เพราะส่วนหน้าอกจะถูกเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเข้มไม่ใช่สีแดงสดแล้ว จิม 3 จะปรากฏตัวอีกครั้งในชื่อ RGM 86R Novel จิม 3 ในนิยายภาคกันดั้มเซนติเนลครับ โดยจะไม่มีของเล่นผลิตออกมาเลยสักเกรด กันพาของ RGM 86 GM 3 หรือว่าจิม 3 จะมีเกรด SG Universal Century Gundam Double Zeta มีการติดตั้งโล่และ missile มาพร้อมกับเกราะที่ใหญ่ขึ้น นี่เลยเป็นจิมที่ใหญ่และหนาที่สุดถ้าเทียบกับ 2 ตัวก่อนหน้าครับ ส่วนเกรดอื่นๆ ยังไม่มีผลิตออกมาเลยครับตอนนี้ ตัวต่อมา RGM 89 Jegan Jegan หรือว่า Jegan หุ่นประเภท Mass Product ที่ถูกผลิตขึ้นมา หน้าตาเนี่ยโฉบเฉี่ยวขึ้นมากเลยครับสำหรับตัวนี้ โดยเจแกนจะปรากฏตัวมาใน Mobile Suit Gundam Charge Counter Attack กลับมาใช้โทนสีเหมือนกับจิมตัวแรกแล้ว นั่นก็คือสีเขียวออกเขียวมิ้นท์ในส่วนของเจแกนร่างหลักนั้นจะถูกออกแบบมาให้สำหรับต่อสู้ระยะประชิดครับ เน้นเร็วเน้นฟาด แต่ก็มีปืนติดมาด้วย แต่ว่าปืนเนี่ยจะใช้งานได้ดีในระยะใกล้เท่านั้น เจแกนคือหุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆสำหรับสายเบ๊ในส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะถูกพัฒนาเป็นรุ่นอื่นๆอีกเยอะมากๆเลยครับ ยกตัวอย่างก็เช่น RGM 89 A2 Jegan Type A2 GR ที่โผล่มาในภาคยูนิคอร์นย้อมออกมาเป็นสีส้มครีมสวยสุดๆ และ RGM 89S Stark Jegan นี่ก็โผล่มาในภาคยูนิคอร์นเหมือนกันครับ มาพร้อมกับ missile ที่แบกไว้ที่ไหล่ เปลี่ยนจากหุ่นระยะใกล้เป็นหุ่นระยะไกลเรียบร้อย เห็นเพรียวๆแบบนี้ติดตั้งอาวุธได้เยอะอยู่นะ กันพาของเจแกน เจแกน Type A2 และ Stark Jegan จะมีเกรด SG ครับสำหรับเจแกน โดยปกติมันจะเป็นโมที่เก่าหน่อย ส่วนเจแกน A2 กับ Stark Jegan จะเป็นโมที่ถูกผลิตขึ้นมาอีกยุคหนึ่งครับ เป็นซีรีส์ของกันดั้มยูนิคอร์นตัว Stark เนี่ยสวยมากๆ ใครสายเก็บหุ่นเบ๊นี่คือหุ่นเบ๊สายแบกที่เจ๋งตัวหนึ่งเลย ส่วนเจแกน Type A2 จะเป็น SG Pre Bandai กล่องส้มเหมือนกับตัวหุ่นมาเชียว ส่วน MG 1:100 ไล่มาเลยตั้งแต่เจแกนแบบปกติ แม้จะโผล่มาในอนิเมะที่มีอายุเยอะแล้ว แต่อายุการผลิตของโมเนี่ยไม่ได้เก่าขนาดนั้น ถือว่าสวยจัดท่ามันเลย เพราะว่าตัวมันเนี่ยจะโล่งๆ มันทำให้เล่นสนุกมากๆ ส่วน Stark Jegan นี่ก็ได้รับความนิยมมากๆครับ นิยมจนกลายเป็นพลีบันไดเลยครับ SG ขนอาวุธมาว่าใหญ่แล้ว MG เนี่ยใหญ่กว่าอีก ส่วน Jegan A2 จะไม่มี Master Grade นะครับ ตัวต่อมาขวัญใจสายหุ่นเบสเลยครับกับ RGM 96X Jesta ปรากฏตัวมาใน Mobile Suit Gundam Unicorn เอาจริงๆมันไม่ใช่เบสขนาดนั้นครับ เพราะว่าคนที่ขับได้ต้องมีความสามารถในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าขอเอามาพูดในคลิปนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าไม่รู้จะมีโอกาสได้พูดถึงมันตอนไหน มาแบบมาดขรึมแปลกตา โดยโทนสีน้ำเงินเข้ม น้ำเงินแบบ navy เลยครับ ซึ่งมันจะมีต้นแบบมาจากเจแกนนั่นเอง เป็นหุ่นที่อยู่ในหน่วยคุ้มกันยูนิคอร์นกันดั้ม และเพื่อให้ทันกับความเร็วของยูนิคอร์นเจสตาจึงจำเป็นที่จะต้องมีแพ็คหลังที่สามารถทำให้มันเคลื่อนที่ได้เร็วมากๆ หุ่นตัวนี้เนี่ยมีความเป็นทหารหนักมากครับ ทั้งดีไซน์ที่มาแบบขรึมๆเท่ๆเลย แล้วก็อาวุธ เพราะว่าปืนของเจสตาเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ และก็มีแมกกาซีนที่ติดตั้งเอาไว้สำหรับการใช้งานตามตัวหุ่น เจสตาจะถูกพัฒนาเพิ่มอีกครั้งทั้งเจสตาแคนนอนที่เพิ่มเกราะสุดหนาเข้ามา และปืนบริเวณไหล่ทั้งสองข้างอย่างเท่เลย และ RGM 96 XS Jesta Chesa Type โดยรุ่นนี้นะครับจะปรากฏตัวมาในภาค Mobile Suit Gundam Narrative GUNPLA ของ Jesta ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่ขายดีมากๆ เริ่มด้วย SG สวยจุดขยับเจ๋ง ยิ่งยืนกันหลายๆตัวเนี่ยเท่มาก เพราะว่า base สีของหุ่นมันดูน่าเกรงขามมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว SG Jesta Cannon ก็จะถูกเพิ่มเกราะเข้ามาเท่มากๆ แล้ว MG ของ Jesta กับ Jesta Cannon ล่ะมีไหม ก็ต้องตอบว่ามีครับ เพราะว่ามันได้รับความนิยมทั้ง Jesta และ Jesta Cannon เลย ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันยังหาได้อยู่ไหม เพราะว่าส่วนตัวไม่ค่อยเห็นแล้วสำหรับ MG Jesta จะเป็นตัวธรรมดา ส่วน Jesta Cannon จะเป็นตัว Limited ครับ และปิดท้ายด้วย Jesta Chesa Type ตัวนี้เหมาพลีบันไดทั้งเกรด SG และ MG ไปเลยครับ ตัวต่อมา RGM 109 Heavy Gun มาไกลกันถึงภาค Mobile Suit Gundam F91 แล้วครับ หุ่นภาคนี้เนี่ยเขาจะเน้นไปที่หุ่นตัวเล็กเน้นโฉบเฉี่ยวกันหมดเลย มาพร้อมกับโทนสีขาวและดีไซน์ที่ล้ำสุดๆ ส่วนทางกับอายุของอนิเมะภาค F91 Heavy Gun คือหุ่นจิ๋วประเภท Mass Product รุ่นแรกที่ถูกผลิตออกมาเป็นจำนวนมากทำให้มีความคล่องตัวสูง มาพร้อมกับอาวุธพื้นฐานประเภทปืน โล่ และ beam saber ซึ่งปืนของ Heavy Gun เนี่ยจะถูกพัฒนามาจาก Jegan อีกแล้วครับ แต่จะมีขนาดที่เล็กกว่าให้เหมาะสมกับตัวหุ่น นอกจากนี้ Heavy Gun ยังเป็นสาเหตุการจุดชนวนแนวความคิดการพัฒนาหุ่น F90 อีกด้วย ในด้านของการหยิบเอามาพัฒนาต่อ มันก็ได้ถูกเอามาพัฒนาจนกลายเป็น Heavy Gun Full Equipment Type ที่โผล่มาใน Gundam F91 Mobile Suit Variation และ RGM 109 M5 Heavy Gun ที่จะโผล่มาในภาค Mobile Suit Victory Gundam GUNPLA ของ Heavy Gun มั่นใจมากครับว่าหาไม่ได้แล้วตอนนี้ เท่าที่เคยมีมาเนี่ย ผมหาสเกล1ต่อ144 ไม่เจอครับ เจอแต่สเกล1ต่อ100 ตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่ Master Grade ด้วย กับตาเนี่ยผมยังไม่เคยได้เห็นเลย ก่อนจะไปตัวต่อไปขอแวะพูดถึง RGM 111 Hardy Gun สักหน่อย มันไม่ได้โผล่ในอนิเมะนะครับ แต่ว่ามันจะโผล่มาใน Mobile Suit Gundam Silhouette Formula ซึ่งเป็นมังงะนั่นเอง มี GUNPLA ออกมาเหมือนกัน และก็มาในสเกล1ต่อ100 กลายเป็นของที่พิพิธภัณฑ์ตามหาไปแล้ว ตัวต่อมาครับกับ RGM 119 James Gunn ปรากฏตัวมาในภาค Mobile Suit Gundam Victory และ Crossbone Gundam มาในโทนสีเทาตัดด้วยสีแดงบริเวณช่วงท้องของหุ่น มาแบบโล้นๆ clean ๆเลยครับสำหรับเจมส์กัน โดยมันเนี่ยพัฒนามาจากตัว Heavy Gun พร้อมกับดีไซน์ที่เรียบง่าย แต่ก็ไม่ได้มีการลดศักยภาพของหุ่นลงเลย GUNPLA ของ RGM 119 James Gunn ก็ขึ้นแท่นของเล่นวินเทจไปแล้วครับ หาไม่ได้เท่าที่หาข้อมูลมาเหมือนมันจะเคยมี1ต่อ144 สเกลผลิตออกมาอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ high grade นะครับ ปิดท้ายด้วยตัวนี้เลยครับกับ RGM 122 Javelin หุ่นจิมสายเบสที่ปรากฏตัวมาใน Mobile Suit Gundam Victory เป็นอีกตัวที่พัฒนามาจากเจมส์กัน โดยถูกอัปเกรดความเร็วให้เหนือกว่า และมาพร้อมกับอาวุธประเภทหอกที่ติดเอาไว้ที่ backpack ซึ่งเป็นอาวุธที่ได้ไอเดียมาจากกลุ่ม Crossbone Vanguard แต่เจเวลินก็สามารถที่จะแทนที่หอกเป็นอย่างอื่นได้ครับทำให้เกิดรุ่นต่างๆตามมา เพื่อใช้ต่อสู้ตามสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป เช่น RGM 1224 Javelin Cannon และ RGM 122 Javelin Aerie Type GUNPLA ของ Javelin จะเป็น1ต่อ144 สเกล เคยผลิตออกมาเมื่อนานมากแล้วครับ และนี่ก็คือรายชื่อหุ่นเบ๊ GUNPLA ต่างๆ ที่ปรากฏตัวมาในซีรีส์อนิเมะกันดั้ม ถ้าเรียงไทม์ไลน์เนื้อเรื่องเนี่ยก็ตั้งแต่ UC 0079 ภาคแรกมาจนถึง Victory Gundam เลยครับ เป็นอะไรที่ยาวนานมากๆสำหรับการก่อสงครามของมนุษย์ มนุษย์เนี่ยยังไงก็เป็นผู้สร้างและผู้ทำลายกันอย่างไม่จบสิ้นจริงๆ และการที่จะเอาชนะเพื่อยุติสงครามได้นั้น แค่กันดั้มและ mobile suit ประสิทธิภาพสูงอย่างเดียวก็คงไม่พอ ยังไงก็ต้องมีกองกำลังหลักกองกำลังเสริมจำนวนมหาศาลที่ใช้ทำภารกิจให้สำเร็จไปได้ด้วยดี พวกเขาเหล่านั้นก็คือหุ่นเบ๊นั่นเองครับ แม้พวกเขาจะโผล่มาในเนื้อเรื่องเพื่อถูกทำลายในสงครามตามจุดประสงค์ของผู้แต่งก็เถอะ แต่ถ้าไม่มีหุ่นเบ๊เหล่านี้ เรื่องราวของกันดั้มก็คงจะจืดชืดไปเลยแหละครับ นี่แหละจึงเป็นเหตุผลที่เราทำวิดีโอนี้ขึ้นมา ให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญของพวกจิมทั้งหลาย และผมก็ยังพูดไม่ครบนะครับ เพราะว่ามันมีเยอะมากๆทั้งรหัส RGC TGM RGD เพราะว่าข้อมูลพวกมันเนี่ยมีน้อยบางตัวโผล่มาสั้นๆแค่ในหนังสือเอง สำหรับคลิปนี้ก่อนจะจากกันไปเพื่อนๆชอบหุ่นเบสตัวไหนมากที่สุดครับไม่จำเป็นต้องเป็นฝั่งสหพันธ์อย่างเดียวก็ได้จากฝั่งอื่นๆหุ่นเบสเจ๋งๆก็มีเพียบเลยคอมเมนต์บอกกันได้นะครับวิดีโอนี้ถ้าเนื้อหาตรงไหนขาดไปผิดไปสามารถแจ้งหรือว่าเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ได้เลยอย่างที่บอกไปผมเองก็ไม่ได้ชำนาญไม่ได้ตามทุกภาคขนาดนั้นกันดั้มเนี่ยมีมาก่อนผมเกิดซะอีกอ่ะสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแล้วผมบิวต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปต่อไปจะเป็นตัวไหนจากเรื่องอะไรรอติดตามชมสวัสดีครับ